ก็บอกว่ายาเสพ
มันเผ็ด พริกหลายเว้ยใส่หลายปู
กูบอกว่ายาเสพ เห็นว่าเนี่ยเพิ่งเช็ดเนี่ย
เอ้า กินยังไงมันคือไปอยู่ทางหัวโอ้ยกูเจ็บท้อง
เต็มเลย บอกว่าบอกสาม
สวัสดีจ้ามื้อนี้พบกับตรีญาพาเซ่บจ้าจะพามากิน ข้าวปุ้นซาวนะจ๊ะมีผักขา ผักเยอะแยะเลยจ้ะ แล้วก็ ผักเอียงก็กันจองครับ
ผักไผ่
ผักไผ่เนาะไข่ลวกไข่ต้มนะจ๊ะ ปลารองปลาร้าก็ต้มเองจ้ะต้มใส่อัน กระปูกระปูหน้า ต้มใส่อีกกระปูหน้า น่ะปลาแดก ปูนาคาเก เซ่บๆน้ำกันนะจ้า ใส่หมดเลยเนาะ
เลย
อุ้ย เพิ่มความเผ็ดอุ้ยเสียงดังฟังชัด เพิ่มความเผ็ดน้ำ พริกผงสักหน่อย ขาดยัง มาสอนอ่ะใครมักสอนก็เอาใครมักมือก็เอา ผักขาผักขา อืม
แซ่บ
น่าแจ่บ เห็ดหูหนู เห็ดหูหนู อืม หอมเลยเนาะ ปูนา ปูนาสีดองน้ำปลา เอามาแกะใส่น้ำมันสีหอม หอมปู ใส่น้ำปลาร้าแล้วก็ปู ปูดองน้ำปลามาแกะแกะใส่น้ำ มันสีหอมมันปู อืมบักพริก ใช่ไหมฮะ ผักกันจอง อืม มา หอมปู หอมปูดองปูดองน้ำปลามาต้มใส่ด้วย มันสิหอม อืม เข้ากันยัง สุดยอดมาก บ่แซ่บเอาใส่มือจังแซ่บ ผักชะอม อืม
ก็บอกว่ายาเสพ
มันเผ็ด เอาพริกหลายเว้ยใส่หลายโพด
กูบอกว่ายาเสพ เห็นบ่นี่มึงเช็ดนี่
เอ้า กินยังไง
เต็มเลย
มันคือไปอยู่ทางหัวโอ้ยกูเจ็บท้อง
บอกว่าบอกสามเที่ยวยาเสพยาเสพ